ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือสองนะครับ ก็วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับมะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกับเจ้าตัวรถ Toyota Fortuner นะครับ 3.0V นะครับ ตัวขับ 2 นะครับ ปี 2013 นะครับ ราคานะครับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดเสนอขายอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาชม ว่ารถ Fortuner คันนี้นะฮะจะมีออปชันฟังก์ชันพิเศษยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของไฟด้านหน้าของเจ้า Fortuner คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นไฟ โคมใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะโคมใสๆอย่างนี้เลยนะครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับนี่นะครับมีไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะแล้วก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ กรอบก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ แต่ก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจัง 3 เส้นอย่างนี้ฮะสีโครเมียมนะครับ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะมาพร้อมกับป้ายทะเบียน 2กไก่ดอเด็กนะฮะ8317 กรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างนะฮะ ในส่วนของด้านข้างก็จะได้เป็นตัวคิ้วล้อนะครับ เป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของล้อยางนะครับ จะได้เป็นยาง ด้านหลอกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นยางปี 2020 นะฮะ โทษนะครับลูกค้า 2019 นะครับ ขนาดของยางก็อยู่ที่ 265 นะครับทับ65 R17 นะครับ เป็นแม็กอลลอยเดิมๆนะครับ ขนาด 17 นิ้ว 6 รูนะครับ ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วน ก็จะได้ในส่วนของบันไดมาให้เรียบร้อยนะครับ สีดำด้านนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มี ไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับ หูช้างเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ คุณลูกค้านี่นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของราวหลังคานะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านท้ายของเจ้าตัว Fortuner นะคันนี้นะฮะจะได้เป็นไฟท้ายแบบ 3 มิติอย่างนี้เลยนะครับผม สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไฟแบบหลอดธรรมดานะฮะคุณลูกค้านี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีโลโก้นะครับ 3.0 นะครับ D4D นะฮะ VN Turbo นะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง 3,000 นะฮะเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่อง D4D VN Turbo นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ ในส่วนของกันชนหลังนะครับ ก็จะได้เป็นไฟตับทับทิมนะครับ ตรงคิ้วด้านหลังก็จะมีสีโครเมียม มีอักษร Fortuner ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ เจ้าตัวรถคันนี้นะครับ จะมีระบบ VSC ด้วยนะครับ ระบบการถลายนะครับ การหมุนตัวนะครับของตัวรถนะครับ กระจกด้านหลังตรงนี้ก็จะได้ติดฝ้าไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าภายในของเจ้าตัว Fortuner คันนี้จะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ เบาะแถวที่ 3 นะครับ ก็สามารถพับไปด้านข้างได้นะครับ ลูกค้านี่นะครับ นี่ครับภายในก็จะเป็นสีเบจหรือว่าสีครีมนะครับ ในส่วนของ ที่เก็บอะไรเครื่องมือต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะมีแม่แรงนะครับถุงเครื่องมือนะครับ เก็บไว้อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ power outlet ด้วยนะครับคุณลูกค้า ติดมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เวลาออกไปแคมปิ้งอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ เรามาดูในส่วนของหัวน็อตอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าไม่มีขยับแม้แต่สักตัวเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รอยซีลนะครับ รอยเม็ดอาร์ตนะครับต่างๆนะครับยังคงสภาพเดิมๆนะครับน็อตโช้คนะฮะก็ไม่มีแกะนะครับผมนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อต ไฟท้ายนะครับน็อตกันชนหลังนะครับ เดิมๆนะครับรถคันนี้ รับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ คุณลูกค้านี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยซีลนั่นนี่นะฮะรอย นี่ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในด้านหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ ครับผมในส่วนของภายในของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นสี two-tone นะฮะสีเทานะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมกับลายไม้สีดำนะครับ มี central lock นะครับปุ่มกดกระจกนะครับจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ด้านเปิดด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงนี้ก็จะผูกด้วยกับหนังนะครับ สีเบจเช่นเดียวกันนะครับลำโพงของเจ้าตัว Fortuner คันนี้จะมาเป็น 6 ใบนะครับ มีลำโพง tweeter มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดู ด้านบนนะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มี Cruise Control นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ก็จะได้เป็นสีดำนะครับ มีไฟสีขาวเพิ่มเข้ามาเพื่อความสวยงามนะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 23,037 กิโลนะครับ อันนี้ไมล์เดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการกรอนะครับ สามารถตรวจสอบประวัติตัวรถได้นะครับ ที่ศูนย์บริการทุก ทั่วประเทศเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซล ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีครีมนะครับ สังเกตได้เลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับ รถคันนี้สวยมากๆนะครับคุณลูกค้าวิทยุก็จะได้เป็นวิทยุ DVD นะครับ Bluetooth FM AM USB นะฮะแล้วก็จะมี Navi ด้วยนะครับ คุณลูกค้านี่นะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของ Air ก็จะเป็น Air Auto นะครับ มีหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ power outlet นะครับ2ช่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรลคูเปิดแอร์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ที่เสียบ USB นะครับ AUX นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตรงกลางนะฮะ จะสังเกตได้เลยว่าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะฮะ รถคันนี้สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะคุณลูกค้า ด้ามเกียร์นะครับหุ้มด้วยหนังสีเทานะครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยกับลายไม้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ ในส่วนของเพดานด้านบนนะครับ นี่นะครับที่บังแดดนะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ไฟห้องโดยสารก็จะมี 2 ดวงนะครับ เป็นไฟหลอดสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ มีที่เก็บแว่นตานะครับ ก็บังแดดฝั่งคนนั่งนะครับ ก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแถวที่ 2 นะครับผม ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของแถวที่2นะครับ สภาพของเบาะของแถวที่2นี่ผมบอกได้เลยว่าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ สภาพเบาะสมบูรณ์แบบมากนะครับ ไม่มีรอยเสื่อมรอยทรุดนะครับ หรือว่ารอยแตกรายงานของตัวหนังเลยนะฮะแล้วก็จะมีที่พัก แขนนะฮะแถวที่ 2 ก็สามารถนั่งได้ถึง 3 คนนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นที่ปรับนะครับ ความแรงลมนะครับ มีช่องแอร์นะครับ2ช่องซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีที่จับนะครับตรงนี้นะครับผม เพดานสภาพเพดานด้านบนนี่สะอาดสะอ้านมากนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหานะครับรถ PPV นะครับไว้ใช้นะครับ ในช่วงนี้ผมแนะนำเลยครับกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ สมบูรณ์แบบมากนะครับ ปี 2013 ราคาเพียง 639,000 บาทนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ บอกได้เลยว่าห้องเครื่องสะอาดมากๆนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ พวกน็อตต่างๆ ไม่มีขยับแม้แต่ทักตัวเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มนะครับ หรือว่าน็อต ยึดด้านในนะฮะก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนฮะรถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ นี่นะฮะจะสังเกตได้เลยว่ายังมีสัญลักษณ์ตัว R อยู่เลยนะครับผมอันนี้เดิมๆแท้ๆแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเลขนะครับปั๊มจากโรงงานเลยนะครับผม หม้อน้ำก็เดิมๆนะครับ รถคันนี้ก็เปลี่ยนในส่วนของสายพาน timing มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนระยะ 150,000 โลนะฮะ นี่นะครับใช้อีกได้อีกนานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตก็แบตยังใหม่เลยนะครับ เพจตัวรถนะฮะก็จะเป็นเพจ เดือนกรกฎานะครับ ปี 2013 นะครับ ตรงนี้นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะ นี่นะครับไม่มีรอยซึมรอยรั่วของน้ำมันเครื่องเลยนะฮะจะเห็นได้ว่ายังมี สีแต้มจากโรงงานยังคงเหลือให้เห็นอยู่เลยนะฮะคุณลูกค้าตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ ที่สภาพสวยๆนะครับ ผมแนะนำได้เลยนะฮะคันนี้นะครับ ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะครับ ผมได้รถคันนี้ไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถเดิมไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงก็ยังมีตรง ปั๊มโตโยต้ายังเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเค ครับผมเป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการที่ผมได้รีวิวกับเจ้าตัว Toyota Fortuner 3.0V นะฮะปี 2013 นะครับผมคันนี้นะฮะ รถ เป็นตัวขับ 2 นะครับผมราคานะฮะ ย้ำอีกเลยนะฮะราคาถูกมากๆนะครับ รถปี 13 นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะฮะลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 กว่าบาทนะฮะคุณลูกค้า ลูกค้าคนไหนเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเรามีบริการ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้านะฮะลูกค้าในช่วงนี้ลูกค้าไม่สะดวกขึ้นมารับรถนะฮะเรามีบริการรถสไลด์ส่งรถถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะฮะที่สนใจก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมานะครับก็ขอจบการรีวิว กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องเพชรยนต์รถมือสองของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ กับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ